สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องอาจารย์นุ้ยนะครับ ก็วันนี้ EP นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ กิจกรรมที่เกี่ยวกับพาน้องร้องเพลงนะครับ พาน้องร้องเพลงก็จะเป็นกิจกรรมสนุกสนุก relax กันของเราบรรดาครูนะครับกศนที่แบบว่าพอหลังเสร็จกิจกรรมแล้วเราก็จะมีการ relax กิจกรรมมีการ relax กันอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น พาน้องคนไหนไปร้องเพลงก็เราไปติดตามชมกันนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอาจารย์หนุ่ยด้วยนะครับ ไปกันที่ถึง 500 subscribe <laughs> ไปชมกัน ครับวันนี้ก็อยู่กับ อันนะแจ๊นะครับก็คือเป็น
นะจ๊ะ
นักร้องเสียงเพี้ยนนะฮะวันนี้เราจะมารวมร้องเพลงกันนะฮะเราจะมาดูที่ว่าเราจะอยู่กันได้สักกี่ท่อนนะฮะโดยที่ว่าเดี๋ยวเรามีกติกาวันนี้ก็คือเดี๋ยวให้นักกีตาร์ของเรานะครับให้ปอมเนี่ยขึ้นมาเลย
ครับแล้วมาเจอกัน
อ่าเหรอ
ปอมมาเล่นเพลงไหนก็ร้องเพลงนั้นโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเคนะจ๊ะ
เจ้า
โอเคครับงานไปแรกเลยครับไปครับ
พบกับ
เธอกับฉันมาเจอ เอากูลืมไปแล้ว
<laughs> ต่อ
ถึงไหนไม่รู้
ฉันมาเจอกัน
เธอกับฉันมาเจอกัน
<laughs>
เอาเพลงใหม่เด้อเอาเพลงที่ร้องได้ไหม
จบเลยครับจบแท็กครับเดี๋ยวเราไปเจอกันผลงานเพลงต่อไป ครับผมก็มาถึงเพลงที่สองครับผลงานเพลงที่สองเพลงแรกเราเรียบร้อยแล้วนะท่านนะแจ๊เรียบร้อยนะครับเพลงนี้แก้ตัวนะ
เรียบร้อยครับ ครับผมนอกจากชื่อฉันครับ
แก้ตัวนะฮะ แล้วเจ๊เขามากวาดอะไรอยู่แถวนั้นเขาจะร้องเพลงกัน
เสียงซาวครับเสียงซาว
โอเคครับ ไปครับน้องตีครับ intro อันนี้น้ำชาครับน้ำชา
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นไหม ที่เธอยังใส่ใจเราพอจำมันได้อยู่
ไม่ขึ้นตอนแรกเหรอ
แต่จากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้
งงสิ
ยังจะมีฉันอยู่
โอเคเต็มพร้อม
บ้างไหม
บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่าเฮ้ยได้ ไปเพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา ยังเหมือนเก่าเก่าเก่าอยู่บ้างไหม รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ความจำที่ยังมีฉันอยู่
บ้างไหม
อ้าว <laughs> ไปกองเยอะไงเฮ้ยได้เนี่ยพอแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอ้ำนะแจ๊นะครับแบบผู้ชายที่ไม่เคยร้องเพลงตรงคีย์เลยนะครับ
อันเจ๊ ครับ
วันนี้เราจะไปดู
ของฉันที่เธอคุ้น ที่เคย
เคยนุนเมื่อก่อน ไปที่นักดนตรีของเราครับอ้าว
วันนี้ก็ไม่ได้เคยได้นอน ยังเก็บ
ยังเก็บไว้รอเธอเสมออ้าวอันมา
นอกจากชื่อฉัน
ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา เอ้า
ยังเหมือนวันเก่า
เหมือนที่
อยู่บ้างไหม
ไหม
ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค
เปลี่ยนไป สักแค่ไหน
่ ไหน ไป
นอกจากชื่อฉัน
เย้
มีสิ่งอื่นอีกไหม
เย้
ที่เธอยังใส่ใจ
ช้าๆหน่อยใช่ไหม
และพอจำมันได้อยู่
พอจำมันได้อยู่เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ยังทรงจำนั้นพอจะมีฉันอยู่
ความทรงจำ นอกจากชื่อฉัน
บ้างไหม
อ้าว
มีสิ่งอื่นอีกไหม
อีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่เศษจากความรัก
ยังเหลือ
ไม่ก็ไม่รู้
ในความทรงจำ
ที่ยังจะมีฉันอยู่
บ้างไหม
เย้ เอาละครับวันนี้ก็อ้ำนะแจ๊นะครับร้องเพลงเข้าจังหวะกับเราไปแล้วเอาเสียงปรบมือหน่อยครับเย้ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานเพลงต่อไปของเขากันนะครับโอ้โหฝากไว้ในความทรงจำของพี่น้องในวันนี้นะครับ อยากฝากให้เธอช่วยกดไลค์ ฝากกด Subscribe และกดแชร์ แต่เธอรักกันแน่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม